คำเตือนช่วงนี้ปัญญาอ่อนใครคิดไม่เป็นมึงไม่ต้องดูไป โอเคสวัสดีกันด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในช่วงใหม่นะชื่อว่าช่วงบ่นนะ แล้วก็จะมาบ่นเรื่องสิ่งต่างๆนะที่เราได้ประสบปัญหาเจอกันมานะแล้วก็
ได้ครับ ได้ครับ intro ของ คลิปนี้จะโหดมากนะ
<laughs> นะ
คือไม่เหมาะสำหรับพวกที่ชอบฟังไอ้จัสตินบีเบอร์เลย
<laughs> โอเค
ว่าโหดมากจริง
ใช่
คือไม่เหมาะกับพวกที่ชอบฟังแบบ พวกเสียงสบายๆอย่างเงี้ยมันไม่เหมาะเลยอะ
ใช่
โอ้ยโอ้มึงบังกระสุนกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงว่ามึงจงใจไว้แม่งนะเริ่มมาแม่งก็เริ่มบ่นเลย <laughs> อ่ะ ก็วันนี้ผมจะมาบ่นเรื่อง3เรื่องให้ฟังนะว่า
เอ้ยห้าเรื่องของตูด้วย
อ๋อ5เรื่องด้วยเดี๋ยว อีก2เรื่องของมึงเล่าเองแล้วกันนะโอเคเอา3เรื่องกูก่อน นะเรื่องของผมนะก็ คือเรื่องแรกเนี่ยที่จะบ่นก็คือ ชอบทุกคนเนี่ยชอบงงนะว่าในคลิปนะว่าใครเป็นใครกันแน่นะอย่าง คลิปคุณเก่าเงี้ยก็นึกว่าเป็นผมนึกว่าผมทำคลิปผมก็นึกว่าคุณเก่าทำนะไม่ใช่นะ
คือเราเขียนกันไว้ใต้คลิปแล้วแหละว่าใครทำใครทำนะ
นะ
จริงๆ
แล้วก็อีกอย่างนึงให้ฟังเสียงนะ
ก็
ฟังเสียง
กรุณาอ่านด้วยนะก่อนที่จะไปถามใครเขามั่วเพราะบางทีผมก็ไม่รู้ว่ามาถามผมอะคลิปไอ้สันเอ้ามาถามผม
ใช่
กูจะตอบยังไงวะ
อืม
บอกว่าพี่ไอเซตไอสเกลนี่มันใช้ได้จริงอะเอ้า กูไม่ได้ทำแล้วกูจะไปรู้ไหมครับ
ครับ อย่างนั้นนะให้มาถามผมก็เดี๋ยวผมตอบให้ ส่วนไอ้เรื่องคำถามยอดฮิตอะไรพวกเนี้ย
เอาจริงๆนะเอาจริงๆผมตอบให้ได้แต่ มันต้องขอเวลาไปหาด้วยนะแล้วมันต้องแบบรบกวนเวลาที่ผมแบบทำนู่นทำนี่แบบทำเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ย นะ
<laughs> มีการเสียงเบาเลย
ไม่ตัดต่อคลิป
เออ
หรือไม่ก็ซ้อมกีตาร์อะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะดูหนังในประเภทต่างๆเงี้ย
ใช่ใช่
นะ
นะ ก็อย่างที่รู้กันไป
ก็ให้ฟังเสียงไว้
อืม
เสียงที่แบบ ไอ้ซอฟๆนุ่มๆเนี่ย คือใคร
ใช่คือใคร
ก็คือผมเนี่ยไอ้โซบะเก่าเนี่ยนะเสียงจะซอฟๆนุ่มๆแบบ
น่ารัก
ไอ้นิสัยมันจะ โหดๆหน่อยตอนพูดอ่ะ
ใช่
มันจะพูดแบบ ห้วนๆ พูดครับอะไรจะไม่ค่อยมี
กวนๆเออใช่
จำไว้
คนอารมณ์ร้อน
แล้วก็ตอนพากอะไรเนี่ยจะพากแบบต่อๆไปเลยคือไม่มีสโลแกนอะไรเอาไว้คือไม่มีสคริปต์อ่ะ
อืม
แบบในคำถามยอดฮิตอ่ะเห็นไหมผมก็
อืม
ไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย ก็คือไปนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบเลย เออ ไม่เหมือนมึงอะ
อ้าว ไอ้เหี้ย นะส่วนผมเนี่ยนะจะเป็นคนเรียบร้อยหน่อยนะถึงเสียงจะ
น่าจะเป็นเสียง
ทุ้มไปนิดนึงเนี่ยก็
แหลม
แหลมแหลม
เกๆนิดไอ้นิดหนึ่ง
ที่เราเรียกกันว่าเกย์เสียงแหลมนะ <laughs> โอ้โห
มึงไปเซ็นเซอร์ได้ไงอ่ะ
รู้สึกมันกระทบใครได้ <laughs> ไม่เป็นไรนะก็ คือผมเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยจะพูดอะไรแบบมีครับอะไรด้วยนะ เพื่อเพราะว่า อาจจะมีญาติพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอะไรดูคลิปอะไรด้วยก็
ออมแมมพี่น้องอะ
ได้ใช่ใช่นะก็ต้องพูดสุภาพหน่อยนะ
เออ
อาจไอเรื่องมุกอะไรนี่ก็อาจจะมีน้อยนะผมเล่นมุกไม่ค่อยเก่ง
ใช่ใช่ ใช่เพ ราะว่าพวกเราสองคนไม่ให้คนที่จะเล่นมุกอะไรง่ายๆ นอกจากจะ สถานการณ์มันพาไป
ใช่สถานการณ์มันพาไปแล้วเราก็จะคิดมุกได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ใช่ ก็
แล้ว
เรื่องดราม่าเรื่องที่สอง
เรื่องดราม่าเรื่องที่สองนะเรื่องผมเองนะคือ ชอบมาถามว่า เมื่อไหร่จะอัพคลิปนะก็ขอตอบเลยแล้วกันนะว่า
อ่ะ
ไอ
ปีนี้ เตรียมดูได้เลย เตรียมตายแฉะได้เลย อัพทุกวันนะปีเนี้ยอ่ะ2015เนี่ยอัพทุกวัน นะไม่ว่าจะเป็นเวลาเรียนหรือเวลาอะไรอัพทุกวันแน่นอน
เราก็อย่าลืมดูด้วยเนอะ
เดี๋ยวไม่ใช่อัพไปแล้วดูไม่ทันกันอีกอ่ะ จบ พอไม่อัพคลิปก็ด่าพออัพคลิป
ใช่
ไปทุกวันเสือกดูไม่ทันก็
ก็
ด่าอีก
ใช่ นะก็ที่ไอผมไม่อัพเนี่ยก็คือตอนนั้นมันเป็นช่วงปิดเทอมแล้วผมต้องไป ช่วยญาติพี่น้องที่ต่างจังหวัดแล้วซึ่งที่นั่นเนี่ย ท่านพ่อของผมนะเขาลืมจ่ายเน็ตนะครับต้องเข้าใจนะก็เลยโดนตัดไปนะ3 เดือนแล้วยังไม่ได้จ่ายนะค่าเดือนแม่งเป็นพันนะก็ เลยทำให้ผมอัพคลิปไม่ได้นะใช่
แม่งต้องใช้เน็ตข้างบ้านนะแม่งโคตรอนาถไอ้เหี้ย
ผมต้องไปใช้เน็ตข้างบ้านนะซึ่งข้างบ้านเนี่ยผมก็รู้จักเขาดีนะแต่พอเน็ตมันมาถึงส่งที่นี่ปุ๊บมันได้มาแค่2ขีดนะบางทีมันก็ขีดเดียวนะซึ่งดู YouTube หรืออะไรนี่แทบจะไม่ขึ้นนะมันจะขึ้นได้ประมาณตอนช่วงเย็นๆนะเย็นๆมันจะเริ่มดีขึ้นนะผมก็เลยต้องมาเปิดตอนเย็นๆนะ ก็ผมก็แค่จะเปิดนะ stream เปิดเฟซอะไรคอยถามดูอะไร ข่าวคราวพวกนี้ YouTube ก็พอดูได้นะแต่ว่าไม่ค่อยชัดหน่อยนึงนะก็สะทุนหน่อยนะ
จะทุนโอ้โห
ใช่ ก็เรื่องอัพคลิปที่นู่นนะก็ผมก็สามารถอัพได้นะแต่พออัพปุ๊บ ญาติที่อยู่ข้างบ้านนะเขาเดินมาเขาถามว่า เป็นไรทำไมเน็ตเป็นไรทำไมมันช้าขึ้น ผมก็บอก ผมอัพคลิปอยู่ครับ เขาก็ไม่เข้าใจเขาก็แค่
แล้วมึงก็โดนด่า
แล้วผมก็โดนด่ามาอีกที ใช่เพราะอย่างนั้นนะก็ไอคลิป set item นั้นแรกของผมเนี่ยผมอัพที่นู่นแหละนะ
อืม
คือเวลาพากอะไรเนี้ยมันไม่ค่อยมีอยู่เพราะว่าเสียงที่นู่นเขาดังนะ แต่มันจะมีเวลาว่างเนี่ยน้อยนะ
ใช่
ไอตอนนั้นมันได้โอกาสไงแต่ตอนเนี้ยนะ
ใช่
กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวตัดคลิปก่อน
โอเค
นะฮะ ผมก็จะเป็น ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับไอซันมันชอบแบบชอบพูดคำหยาบในเวลาคลิปนะครับ
เฮ้ย
คือผมไม่ชอบอะ
เฮ้ย
มัน
<laughs> เหมือนมันสลับไอ้ บุคลิกภาพกันนะเฮีย
ไม่ผมคือผมชอบพูดครับอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ
ไม่ใช่นะ
เด็กก็เลยชอบเยอะ
โอ้โหเฮีย
ดราม่าเรื่องเนี้ยว่าผมไปเจอใน เหมือนเป็นกลุ่มหนึ่งอะนะ ไม่แน่ใจว่ากลุ่มนั้นมีประมาณ16คนมั้ง นะ ตั้งชื่อกลุ่มได้เฮี้ยมาก I hate SSo โอ้โหเย็ดแม่
อืม
แล้วพอกูเข้าไปเว้ย
เป็นไง
พอผมเข้าไปนะอ่ะเข้าไปเสร็จ ผมเข้าไปอ่ะเห็นโพสต์แรกเลยมันโพสต์ว่า ระหว่าง SSo ปะเก่ากับ SSo ซันเดอร์เกลียดใครมากกว่ากัน และแน่นอนไม่มีใครไปตอบแม่งสักตัว
ใช่
มีตอบตัวเดียว ทำไมต้องไปเกลียดเขาด้วย โอ้กูรักคนนั้นมาก
กูซึ้ง
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูเห็นกลุ่มนั้นแล้วกูยังเห็นโพสต์นั้นนะกูให้ของแม่งทั้งคลังเลยจริงๆโอ้โห ไอ้เหี้ยมากซึ้งมากอ่ะจริง
ซึ้งจากใจฮะ
นะ เอาดราม่าเรื่องที่3ต่อเลยครับ
นะก็เมื่อกี้ขัดไปนิดนึงนะถึง ไอเรื่องอัพคลิปนะ นะก็รู้กันเท่านั้นนะว่าตอนช่วงปิดเทอมนี่ผมจะไม่ค่อยจะว่างนะเพราะว่าไม่ได้อยู่ไอ้บ้านเก่าอย่างนี้นะก็ไอ้เรื่องไมค์นี่ด้วยนะก็เมื่อก่อนนี้ก็ขออภัยด้วยนะที่ว่าเสียงมันในคลิปมันชอบกระตุกอะไรขาดขาดหายหายไปบางช่วงนะคือตอนนั้นแม่งใช้ไมค์หูฟังนะแล้วมันเหมือนมันไปช็อตอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันก็เลยทำให้ขัดนะ ทำให้เสียงมัน เวลาพูดเนี่ยมันจะขัดๆนะแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเพราะว่าผมได้
ใช่
ไมค์ใหม่มาจากพ่อนะครับที่นะตอนไปต่างจังหวัดมานะ
พ่อของตายไม่ใช่เฮีย
อ้าวเฮีย <laughs> โอเคนะก็ตั้งแต่ ต่อจากนี้นะไมค์ผมก็ดีขึ้นแล้วนะพูดก็ใช้ได้แล้วนะครับไอ้เรื่องที่3นะก็เป็นเรื่องที่ ถามว่าทำไม ไม่เล่นเกมบ้างนะก็
อ๋อ
บอกเลยนะว่า ช่วงนี้ผมไม่ค่อย เล่นเกมมากเท่าไหร่นะมัน
อ๋อ
บวกความว่าเบื่อด้วยนะ ก็จะคือจะเล่นบางช่วงนะไม่ได้แบบจะเล่นแม่งติดต่อบ่อยกันแม่งทั้งวี่ทั้งวันนะเพราะว่ามันมีงานต้องทำนะก็
อ๋อ น่ะ
ต้องแบ่งเวลานะถ้าเกิดว่าแบบเครียดๆก็มาเล่นได้นะ เล่นยามว่าง
นะแล้วก็ถ้าเกิดเห็นพวกเราไปเล่นเคาน์เตอร์แล้วแบบเล่นไอ้ noob noob หรือว่าเล่น Team Fortress แล้วมาเล่นแบบไอ้ noob noob อะไรเงี้ย ไม่ต้องห่วงอะไรพวกเรามาแบบ
ๆมาเกียนเล่นเฉยๆ <laughs> มาเกียนเล่นเฉยๆนะไม่เล่นแม่งเอาจริงเอาจัง
เล่นแบบให้ใครเครียดอ่ะ เคยไปเล่นยืมพวกตัวเองแล้วมันก็ออกจากเซิร์ฟอย่างนั้นแหละ
<laughs> อะไรประมาณนั้นนะ
นะมันอาจจะดูแบบ เป็นภาระของสังคมแต่มันทำให้พวกเรายิ้มได้ก็พอละ
นะจากเราเครียดๆอยู่นะก็ สบายนะ
นะแนะนำว่าอย่าไปทำตามนะเดี๋ยวโดนฝรั่งด่า
<laughs> พวกเราทำได้อย่างเดียว
แนะนำว่าถ้าเกิดจะไปทำให้เปลี่ยนชื่อด้วยแล้วก็ตั้งโปรไฟล์ private เอาไว้
ใช่ฮะ <laughs> อย่างตอนนี้
เดี๋ยวพวกแม่งไปดูโปรไฟล์จบเลย
<laughs> อย่างตอนนี้ก็เปลี่ยนอยู่ <laughs> เพราะเมื่อกี้มึงไปเกรียนอะไรมานิดหน่อยนะ <laughs> ไม่เกมนี้
แม่งจบเลย
ใช่จบเบยนะ โอเคละก็รู้กันไว้เท่านั้นนะ
โอเค ก็ อันนี้ของผมแหละนะอันต่อไปก็คือเหมือนที่เราเล่ากันในคลิปSun on Dick นะฮะ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าไอ้ Sun on Dick นี่จะลงก่อนหรือว่าอันนี้จะลงก่อนนะ
สติ๊กไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ให้รู้ไว้ก่อนนะก็ให้รู้ไว้กัน ให้รู้กันเอาไว้เลยนะ อ่ะเรื่องเนี้ยก็คือเป็นเรื่อง ที่เรากูลืมอ๋อเรื่องเล่าผีนะฮะตั้งแต่เมดิกเลยจนถึงเรื่อง Steam Level 13และตอนนี้ก็ เราก็จะมีอีก2เรื่องที่กำลังจะเอาลงไอ้เหี้ยกูแม่งจะเข้า inventory ตัวเองทำไมโอเค เรื่องที่เรากำลังจะเอาลงเนี่ยอีก2เรื่องนะซึ่งกำลังอยู่ใน work in progress นะโอ้โหต้องเป็นฝรั่งหน่อยนะ เพิ่งกูเพิ่งได้เกรด4อังกฤษโอ้โห วันนี้ภูมิใจมาก
โอ้ เลขสวยนะไอ้เหี้ย
ก็ work in progress ก็2เรื่องเนี้ยเราเอา up on air ลง YouTube ไปแล้ว เรื่องแรกก็ เคยมีดราม่าอยู่จำได้ไหม
จำได้ครับ
ในกลุ่มหนึ่งเราไม่ไอ้นี่ชื่อแล้วกัน
ก็เคยเอาไปโพสต์อยู่นะ
เอาไปโพสต์ในทางลบๆว่าเรา ทำตามครับ666นะ ซึ่งแน่นอน เราเอามาจากนั้นน่ะนิดเดียว นะ
ครับ
เอามาจากตรงนั้นน่ะนิดเดียวจริงๆ เพราะว่าที่แต่งเนี่ยคือมันเป็นวันฮาโลวีนด้วยและมันก็มีน้องอ่ะเขาอยากฟังเขาบอกว่าพี่ครับพี่ เล่าเรื่องแบบพี่คนนู้นคนนี้พี่คนนู้นได้ไหมขอแม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ โอเค
อือฮึ ก็เล่าให้ฟังนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องอะไรเพราะว่าในช่องมีแต่ Team Fortress จะเอาเรื่องเล่าผีอันอื่นมันก็ ไม่นี่ใช่ไหมก็เลยแต่งให้
มันจะมาขัดแย้งกันเลย
ตอนนั้นมันมีช่วงแบบดราม่าใช่ไหมแบบ ไอ้เชี่ยแม่งแต่งกากชิบหายเลยอะไรอะเลียนแบบครับ66ซึ่งตอนนั้นอ่ะมันมีไลค์อยู่แค่3ไลค์6 dislike นะซึ่งตอนนั้นก็กล่าวว่าจะลบคลิปนั้นอยู่เพราะว่ามันเกิดการดราม่าลงในกลุ่มหนึ่งซึ่งผมก็
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
เคยไปเคลียร์มาแล้วแหละแต่
เออ
กลุ่มนั้นแม่งไม่ฟังเหี้ยเลยจริงๆ เอาความคิดตัวเองเป็นหลักอะนะ นั่นแหละ ก็เลย กะว่าจะลบ แต่พอนอนไป กลับมาคืนหนึ่ง22 dislike 6 dis เอ้ย22ไลค์6 dislike โอ้โห ทีนี้มีกำลังใจเลยปล่อยคลิปไว้อย่างนั้นเลย
มันเริ่มเพิ่มขึ้นมา ใช่
จนมาถึงตอนเนี้ย200กว่า dislike ก็ใครกดไลค์ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ ทำให้พวกเรามีถึงทุกวันนี้นะ
ขอบคุณมากครับ นะตอนนั้นผมอาจจะพากไม่รู้เรื่องหน่อยนะตอนนั้น ไม้กากนะแล้วก็บวกกับคือตอนนั้นอะคือคุณเก่าเขาถ่ายนะแล้วส่วนผมพากนะผมไม่ได้มากดไอ้ถ่ายภาคเองอย่างไอ้อันที่สองนี่นะ
นะ
ก็เลยเสียงอาจจะดูเบานิดนึงนะ
แล้วอันที่สองเนี่ยเอ้ย ในกลุ่มนั้นน่ะคุณซันเดอร์เขาจะเคยจำได้อยู่ว่าเขาเคยไปทะเลาะอะไรกันไหนลองเล่าให้ฟังดิสักนิดหนึ่งก็ยังดีว่าทะเลาะเรื่องอะไรกัน
ทะเลาะอะไรวะ
ก็ตอนนั้นไอ้ที่กูบอกให้มึงไปแทนไงตอนนั้นกูไม่ว่างอ่ะ
อืม แม่งเรื่องแม่งก็นานแล้วด้วย
ก็คือไม่อยากจำอ่ะจริงๆนะแต่มันก็มีเด็กมาถามว่าพี่เคยมีเรื่องอะไรกันในนั้น
ใช่
คือ ไม่ถึงขั้นว่านัดกันไป ฆ่ากันอะไรนะ
ไม่ได้นัดดีลาฆ่าฟันอะไรกันนะ
ใช่ใช่ ก็ ตอนนั้นจำได้ว่ามัน ตอนนั้นแม่งผมโดนกระแสลบมากช่องเนี้ย
ใช่
กระแสลบเยอะมากใช่ไหมน่าลองเลยยกตัวอย่างมาสักเรื่องดิมึงตอนนั้นมึงทำช่องเนี้ยอยู่มึงรู้ดี
ใช่
ตอนแรกๆนี่คุณซันจะทำช่องเนี้ยแล้วผมยังไม่ค่อยได้ทำ
อือฮึ อะไรอะไอ้พวกเม้นแรกมั้งไม่รู้น่าจะใช่มั้ง
ตอนนั้นเราเคยทำคลิปด่าเม้นแรกแล้ว ไอ้กลุ่มนั้นอ่ะมันก็เอาไป
อืม
ลงว่า
ใช่
เชี่ยอะไรมึงไอ้สัตว์อะไรแบบ เม้นแรกเขาเม้นไม่ได้เหรอเขามีสิทธิอยู่ในช่องมึงเขาเข้าไปดูก็ได้1วิวแล้ว ตอนนั้นน่ะยังแคร์อยู่ จริงๆกว่า วิวหนึ่งมันจะขึ้นได้อ่ะมันยากมากตอนนั้น แต่ตอนเนี้ย เม้นแรกเนี่ยรำคาญมากเป็นไปได้ก็ อย่า เม้นละกันขอร้องนะ เราไม่แบนจากช่องหรอก ก็ มันรกอ่ะผมก็อยากเห็นแค่ว่าแบบในคลิปว่ามันสนุกไหมอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แก้ไขตรงไหนก็บอกไม่ให้มาเม้นแรกอะไรอ่ะ
ใช่
ตอนนั้นไล่แบน
ใช่ เรียงตัวเลย
ช่อง <laughs> ไล่ เรียงตัว
เมนหนึ่งเมนสองอะไรเนี่ยไปหมดเลย ไม่ต้องอยู่
ใช่ แล้วก็เรื่องที่สองแหละ stream level 13ก็ มันมีหลายประเด็นนะตอนนี้ก็ เกิดดราม่าอยู่นะ ถึงจะไม่เห็นไอ้ dislike ในคลิปก็เถอะ นะแต่อาจจะมีภายหลังก็ได้อันนี้เราทำคลิปเนี้ยหลังจากที่อัพไปแล้ว20ชั่วโมงนะ
ครับ
ก็มันมีประเด็นว่า มึงแต่งทำเหี้ยอะไรอ่ะเราต่อคำถามนี้มึงแต่งทำเหี้ยอะไร
ก็ แต่งเนี่ยคือ ไอ้นี่ จะให้แบบChannel ไม่เงียบเหงานะ คืออยากจะให้แบบว่า ได้แบบมีเรื่องอื่นมากนอกจากไอ้ cast เกมหรือว่าอะไรพวกนี้นะ ให้มันแบบมีคลิปหลากหลายแบบนะ
ให้ช่องมันหลากหลายอ่ะ
ให้มีคลิปหลากหลายแบบนะ
คือพวกเราคุยกันไว้แล้วไงที่โรงเรียนนะว่า เราอยากจะให้ช่องเรามันหลากหลายไม่ให้มีแค่เกมอย่างเดียว คือเอาตามจริงอ่ะคือตอนแรกกายคิด
ใช่
cover ดนตรีลง YouTube ด้วยซ้ำแต่กะว่าไม่ work อ่ะเพราะว่ามันเป็นช่องเกมไปแล้วอ่ะ
ใช่ มันไม่ใช่ช่องดนตรีซะแล้วอ่ะ
ก็เลย กายทำแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็แต่งเนี่ยคือแต่ง คือเราไม่เคยแบบประสบแบบของจริงมา คือมันไม่มีเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไงถ้าเกิดจิตเราแข็งอ่ะ
อือฮึ
มึงเชื่อไหมว่าผีมีจริงผมแม่งเชื่อนะเว้ย
ผมก็เชื่อ
แม่งโอ้โหเชื่อแบบกลัวแต่แม่งก็ชอบฟังอ่ะจริง
แต่ก็ไม่กล้าไปลบหลู่อยู่ดีนะ
ๆแต่ก็ไม่กล้าไปลบหลู่ นะ ก็ ไอ้ดราม่าเรื่องที่สองใน stream level 13เนี่ยคือ มันก็คือ แต่งอยู่ได้ ลองตอบคำถามคำนี้ดิแต่งอยู่ได้คืออะไร เอ้ยไม่ใช่ทำไมถึงพวกเราแต่งอยู่ได้ ทำไมไม่ยอมเอาเรื่องจริงมาเล่า
อืม นะเพราะว่าถ้าจะเอาเรื่องจริงมาเล่าเนี่ยเรายังไม่เคยพบเจอนะ
ก็อย่างที่บอกอ่ะพวกเรายังไม่เคยเจอ
นะ ใช่
แล้วพวกเราก็ไม่อยากเจอด้วย
ใช่พอเจอก็คงไม่มีเวลามานั่งมองมันทำเหี้ยอยู่แล้วเสร็จปุ๊บมันเดินมาเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ
เราผีห่าแล้วไปแฮก stream เขา โอ้จิ๊บหายเลย
<laughs>
นะเราบอกไว้เลยว่าเป็นเรื่องแต่งนะ
ครับเรื่องแรกก็แต่งนะ
ก็ หลายคนก็ชอบหลายคนก็ไม่ชอบก็ดีใจแหละนะ แต่ มันก็มีคนมาด่า ในเฟซนะ ในเพจบอกว่าคลิปมึงกากมากเลยทำไมมึงไม่ทำ 1080p แบบพี่เบพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์วะ ตอบคำถามดิ
อื้อหือ ก็ขอบอกกันเลยนะว่าเราเป็นตัวของตัวเองนะเราจะไม่ไปลอกเลียนแบบใครอะไรหรืออะไรยังไงนะเราจะ ยังไงอะ คือเราจะไม่ค่อยตามกระแสนะคือเราจะ
อืม
ยังไงก็ได้นะ เราเป็นตัวของเราตัวเราเองนะเราจะทำเมื่อไหร่ก็ยังไงก็เรื่องของเรานะ
อืม ดูอย่างตรงช่วงรายการพวกเราดิ เราไม่ได้ทำตามกระแสอะไรเลยจริงไหม
ใช่ ครับ ก็ถึง
รีวิวของเนี่ยอะยอมรับว่าทำเลียนแบบฟูรุระ
เออ
นะครับ
อืม
ก็คุณฟูรุระเนี่ยเขาทำ คลิปรีวิวน้อยกว่าพวกเราก็เราอยากจะสานต่อให้เขาไง
เราก็เลยทำเพิ่มให้นะ
ใช่ก็บางทีอาจจะไม่ครบมั่งอะไรมั่งก็ไปอ่านวิกิเอาเองนะพวกเราไม่ได้เก่ง
อืม
Team Fortress ด้วย
ครับ
พวกเราแม่งเลิกเล่นกันมาเป็นเดือนแล้วเนี่ยยิง เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยวันนี้แหละ
ใช่ เพิ่งกลับมาบ่น
ก็เห็นว่างแล้วเลยกลับมาเล่นพวกซ้อมคือซ้อมอะไรก็เสร็จแล้วอะเลยกลับมาเล่น
<laughs> เพิ่ง
กล่าวว่าวันที่1
ใช่
เมษายนไปดู The Fast
โอ้ยเหี้ยเดอะฟาสอีกแล้วโอ้โหเร็วแรงทะลุมิติ
ไม่เอาจริงๆกูโคตรอยากดูแต่ แม่งโอ้โหเสือกแบนใน Thai
<laughs> เอ้ย
แต่ตอนนี้ก็ปลดแล้วแหละได้ดูแล้ว
นะก็ดีไปนะ
ก็ดราม่าเรื่องนี้ก็คงยังไม่มีอะไรมากนะก็ขอให้จบเพียงเท่านี้ก็ตอบคำถามหมดแล้วนะ
ครับ
ก็ดราม่าเรื่องต่อไปก็คือเดี๋ยวกูคิดก่อน IQ กูเริ่มต่ำแล้ว
โอ้ยเหี้ย โอ้อืออือหืออืดวอร์นิ่งขึ้นอือหือโอเค
กูรู้แล้ว นะฮะเรื่องในคลิปนี่แหละเรื่องที่แบบเป็น มันจะมีขึ้นตรงแท็บใช่ไหมว่าเป็น CEO หรือ CEO Operative นะครับ นั่นแหละมันเกิดดราม่าขึ้นในเฟซเพจ SSo นะ
นะว่ามาเลยครับ
มีคนไปบอกว่า ไอ้เชี่ย มึงเป็นบริษัทเหรอทำไมถึงมึงต้องมี CEO หรือ COO Operative ตอบตรงนี้เลยทุกอย่างเนี่ยมี CEO หมดคือเจ้าของอ่ะคือ CEO CEO Operative เนี่ยคือผู้ช่วย ในการทำเนี่ยอย่างเงี้ยก็คือผู้ช่วยในการทำคลิป นะ ก็คือไอ้เชี่ยเนี่ยที่มันวิ่งอยู่เนี่ยที่มันถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ย เนี่ยมันคือ CEO Operative ที่คือมันกำลังช่วยอยู่
เหมือนเป็นพนักงาน
มันกำลังช่วยให้สิ่งสิ่งหนึ่งอะ
เออ
ไปได้ CEO คือเจ้าของ เนี่ยก็คือผมเป็นคนเปิดช่องนี้ จริงไหม
เจ๊ง ส่วนผมก็ย้ายมาอยู่เข้ามาร่วมด้วยเออ เผื่อว่าจะได้สำเร็จ
นั่นแหละมันก็เลยเป็น CEO Operative
ใช่เพราะว่า
CEO เนี่ย มันไม่ใช่ใช้แค่ในบริษัทได้อย่างเดียวมันใช้ได้ทุกที่แหละไม่ว่าจะเป็น กองขยะ เจ้าของกองขยะนั่นแหละคือ CEO
<laughs> เหี้ย
นะ ก็ หยุดดราม่าได้แล้วเรื่องไอ้เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะกูขอมียศบ้างเหอะนะกูได้เป็น CEO กูก็ดีใจตายห่าแล้วเนี่ย
โอ้
นะ
นะผมก็เป็นผู้ช่วยนะฮะ เพราะว่ายังไงอะทำคนเดียวมันก็ไม่ไหวแล้วมันอาจจะแบบ
ใช่
อ่า
แล้วพวกเราอัพคลิปกันทุกวันด้วยแล้วมันไม่ใช่มีเวลาว่างเยอะแยะ
ใช่
ผมก็ต้องไปช่วยงานครอบครัว ตอนกลางวันเนี่ยนะก็ได้มาทำคลิปตอนกลางคืน
ใช่เออเวลาว่างอะไรมันจะมักมาตอนกลางคืนเนี่ยเพราะว่าพวกกลางวันบ่ายๆอะไรเนี่ยมันจะมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยหรือไม่มีก็แล้วแต่นะ
ใช่ แต่มึงอ่ะรอดนั่นแหละกลางวันมึงก็ว่างกลางคืนมึงก็ว่างไอ้ตุ๊ด
ทุย ตอนนั้นไม่ว่างไงตอนนั้นเอออยู่ต่างจังหวัดนะเพราะว่าผมไปเป็นเถ้าแก่
ใช่
<laughs> ไปช่วยเขานั่งขายของอะไรพวกนี้นะเพราะว่าที่นู่นเขายุ่งกันเยอะนะ
นะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ยาวเดี๋ยวเราตัดไปเป็น EP 2นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ช่วงบ่นหน้านะบ่นครั้งนี้ก็ขอบายครับ